สถานีต่อไปดาวคะนอง The next station is ดาวคะนอง
สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO Planet นะครับเสียง AI อาจจะไม่เหมือนเสียงประกาศในรถไฟฟ้าสักเท่าไหร่นะครับผมอยู่ที่ตรงดาวคะนองนะครับจะมาดูความคืบหน้าของสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้สถานีดาวคะนองเนี่ยนะครับ ก็จะเสร็จเมื่อไหร่นะปี 73 เลยใช่ไหม คือสถานีดาวคะนองเนี่ยมีความพิเศษคือเนี่ยจะเห็นไหมฮะมันเป็น ทางที่เพิ่งขึ้นมาจากใต้ดินนะเป็นสถานีแรกคือ รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ที่ต่อ จากเตาปูนลงมาเนี่ยนะครับแล้วก็ข้ามมาฝั่งธนวงเวียนใหญ่สำเหร่อันนี้จะอยู่ใต้ดินนะครับที่เป็นรอยปะสีม่วง แล้วก็จะลอดแยกมหาสวรรค์แล้วก็มาโผล่แถว ตรงบิ๊กซีขึ้นมานะครับสถานีแรกที่โผล่เป็นยกระดับขึ้นมาก็คือสถานีดาวคะนองนี่แหละครับ แล้วสายสีม่วงใต้นี่ก็จะต่อไปถึงลาดบูรณะพระประแดงแล้วก็คุในนะครับชาวฝั่งธนก็รอคอยกันอย่างยาวนาน นี่ผมอยู่ที่ใต้สะพานลอยคนเดินข้ามนะครับตรงดาวคะนองเนี่ยจะเห็นว่าคานของรถไฟฟ้าเนี่ยอยู่ เหนือสะพานลอยนิดเดียวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ปกติที่เราขึ้นรถไฟฟ้ายกระดับนะมันจะต้อง เป็นชั้นซื้อตั๋วก่อนใช่ไหมแล้วก็รถไฟฟ้าจะอยู่ข้างบนแต่ว่าอันนี้มันเพิ่งไล่ระดับจากใต้ดินมา มันสูงไม่พอจะทำชั้นออกตั๋วเพราะฉะนั้นสถานีนี้เนี่ยเขาจะทำห้องขายตั๋วไว้ด้านข้างนะครับไม่ได้อยู่ใต้ ชานชาลาเหมือนสถานีอื่น อันนี้ก็จะคล้ายๆกับบางประเทศนะฟิลิปปินส์อะไรที่มันรถไฟฟ้าเก่าหน่อยพอเรามีรถไฟฟ้ามากขึ้นนะครับสถานีก็จะมีหลายรูปแบบมากขึ้นนะครับนี่ตอนที่เราถ่ายทำนี่มกราคมปี 2569 นะครับก็ยังเห็นป้ายที่เขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงเส้นทางก่อสร้างนะครับ เส้นนี้คือถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ก่อสร้างถนนพระราม2ก็ก่อสร้าง เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมเพื่อนๆดูแบบบ้านๆนะเราก็เป็นช่องคนธรรมดานะไม่ได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่ามีจุดที่น่าสนใจคือทางด้านนู้นน่ะมันก็จะมีแยกมหาสวรรค์ใช่ไหมซึ่งสร้างกัน 6-7 ปีนะแล้วตอนนี้ก็มาสร้างรถไฟฟ้าอีกก็น่าเห็นใจคนย่านนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้อดีตโรงหนังดาวคะนองรามานะครับสมัยก่อนเป็นโรงหนังชั้น2ตอนนี้คง เป็นอย่างอื่นแล้วนะครับ ยุคหนึ่งก็ดาวคะนองมีชื่อเสียงเป็นที่พบปะของผู้คนนะครับสัก40ปีก่อนเนี่ยคนพี่น้องชาวอีสานก็มาทำงานใช้แรงงานที่กรุงเทพนะครับเขาก็จะ เป็นแหล่งพบปะสังสรรค์กันหนุ่มจีบสาวสาวจีบหนุ่มสมัยก่อนก็ทำงานโรงงานกันนะครับแล้วก็ผู้หญิงก็ส่วนใหญ่ทำงานโรงงานอะไรนะฉันทนา สิ่งทอนะเย็บเสื้อผ้าตอนผมเป็นนักเรียนนะก็ มาต่อรถมากินข้าวเลยนะแต่ตรงนี้ไม่มีห้างนะเวลาเราขับรถขึ้นทางด่วนก็จะเขียนว่าดาวคะนองใช่ไหมแต่จริงๆมันไปลงตรงพระราม2นะไม่ใช่มาถึงดาวคะนองตรงนี้นะ ให้ดูแผนที่นะครับ ตรงสี่แยกมหาสวรรค์หรือคนแถวนี้ก็เรียกว่าโกบอนะครับ จะเป็นข้างบนจะเป็นสะพานพระราม3ใช่ไหมส่วนข้างล่างจะมีอุโมงค์ลอด แล้วทีเนี้ยเจ้ารถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยนะครับ มันก็จะต้อง อยู่ใต้ดินนะ ที่ผมทำเป็นจุดปะสีม่วงก็คือมันจะอยู่ระดับใต้ดินนะครับ ที่มาจากวงเวียนใหญ่แล้วก็สำเหร่นะครับ เขาไม่ได้ ปิดอุโมงค์นะครับ แสดงว่าอุโมงค์รถไฟฟ้ามันจะอยู่ด้านข้างของอุโมงค์รถ แล้ว อุโมงค์ของรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมาขึ้น เหนือพื้นดินนะครับ เลยตรงที่อุโมงค์รถมันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันอยู่ตรงแถวบิ๊กซีดาวคะนองนะครับ ก็เข้าใจเลือกจุดที่ขึ้นมา <laughs> นะครับ ตรงนี้สะพานลอยอะไรเขาก็จะรื้อหมด นี่ให้ม้าลายดูหรือไงนะครับ ให้ คนข้ามทางม้าลาย อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ตอนรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินอุโมงค์ห้วยขวางอุโมงค์สุทธิสารเนี่ยเขามีการสร้างพร้อมกันทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็อุโมงค์ลอดนะครับ ตรงนี้ก็แถวแถวบิ๊กซีจะเห็นว่า รถไฟฟ้าเนี่ย ลดระดับลงไปถึงพื้นดินนะบริเวณนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมองต่อไปทาง สี่แยกมหาสวรรค์นะครับ มันก็ยังเหลือพื้นที่พอนะครับสำหรับรถยนต์นะใช่ไหมที่เดี๋ยวจะเข้าอุโมงค์นะครับ ตอนแรกก็กลัวว่ามันจะเป็นเส้นทางที่ คับขันเกินไปหรือเปล่านะครับ แถวนี้ก็จะเป็นใกล้ๆกับโรงเรียนชื่อดังนะครับ วิชาชีพแสงทองโทรทัศน์ถ้าคุณเรียนจบแสงทองโทรทัศน์นะครับ ข้างบ้านก็จะเอาวิทยุทีวีเสียอะไรก็จะมาตามหาคุณ <laughs> ชื่อเขาดังมากนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการขุดอุโมงค์ริมฟุตบาทเลย งั้นแสดงว่า รถไฟฟ้าที่ลงไประดับใต้ดินแล้วเขาก็จะมาชิดด้านข้างอาจจะทางเดียวหรือ2ทางเนี่ยนะครับ ขนานไปกับอุโมงค์ ลอดของรถยนต์นะครับ แยกมหาสวัสดิ์คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สถานีดาวคะนองรถไฟฟ้าสีม่วงใต้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมBOO planet พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ